ไป อีมึงมึง โคตรเท่เลย
เออดีใจด้วย
โคตรเท่ดีใจนะ
เน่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 มึงขยับออกไปเลยมึงขยับออกไปเลย
โอ้ มันต้องเขียนบ่ จริงๆมือนี้มันเป็นมือสุดท้ายแล้วดิที่ว่าสีสีเหลืองที่น้ำกัน เอาสิซะ ความมันเป็นมือที่ดีซะ ช่วยกันนะ
เออดีใจด้วย
ช่วยกันนะ
ว่าแต่มึงไม่อยากเป็นทหารแล้วเหรอ
ว่าแล้วมึงต้องบอกเรื่องนี้ ทหารน่ะ กูจะไปสอบมันติดน่ะล่ะ แต่กูไปเรียน
เอ้า มึงบ้าอะไรลูก
เอา ไป ก็พ่อกูบอกให้กูสอบซื้อๆเราไม่ได้บอกให้กูเรียนนั่นแหละไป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 
โอ้ยบักหยาบไงเฮ้ย
ไม่ได้หยาบด้วย จริงๆแล้วความฝันมันก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแหละมึงบอกให้กูปะล่ะ เพื่อน
คำนี้อีกแล้วเพื่อน
เอาทุกวันเลยเอาไอ้เดือน
ต้องมาบ่อยแล้วเรา
ครับพี่ต่อ
ทำงานบ้างเดี๋ยวมาพักผ่อนตลอด
ขอบคุณที่ดูแล เจอกันนะครับ
แม่พี่ต่อรักเหล้าที่นี่อร่อยมากเลย
จัดไปจัดไป
ไว้เจอกันค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
กลับแล้วนะเจ๊โอ้พี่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 โอ้พี่ต่อเดี๋ยว เดี๋ยว ครับเจ๊เจ๊ไม่ได้แล้ว
ต่อค่ะ
พี่ไอ้ ไว้เจอกันนะพี่นะ ขอบคุณครับพี่ต่อไว้เจอกัน ไปพอกันได้ครับ ไทยหัวลูก
ไปไหม ไปไหม
แต่ว่า ครับอาจารย์ นี่ยังครับ
โทรศัพท์ไง อาจารย์ว่ามึงอ่ะควรมีมือถือใช้ได้แล้วนะ
อาจารย์ให้ผมบอก
อ้าวอาจารย์ให้
โอ้ ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เปิด
จริงเลยวะ
แล้วก็ได้โทรศัพท์แล้วเนี่ย ก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยว่า อาจารย์ไม่กลับ
อาจารย์เก่าอ่ะ
เฮ้ยจำว่ากลับมา
เออคิดถึงก็มาหากันได้เว้ยอาจารย์ก็อยู่นี่แหละ
โอ้
อย่าลืมมาหากันนะเว้ย
ครับขอบคุณหลายๆเลยครับอาจารย์ขอบคุณหลายๆครับขอ
ไปไปไปโชคดีทุกคนเดิน
ครับ
ให้ขอให้
ทางปลอดภัย
ครับอาจารย์อาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์ไม่กลับว่ะ
ยันดีจะเป็นแฟนมันแฟนแล้วเหรอ โอ้
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีครับ
เจอกันเจอกัน
ได้เดี๋ยวสอนใช้
สอนใช่หน่อย
เดี๋ยวสอนใช้ใช้ตามทางเนี่ย
นี่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เป็นทริปที่อบอุ่นที่สุดตั้งแต่เคยทริปมา เมื่อก่อนเคยสงสัย ไอ้ความสัมพันธ์บนโลกเนี่ย มันมีแค่ครอบครัว น้อง พี่ เพื่อน แฟน แต่มากกว่านั้น มันมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่า เฟื่อนอยู่ด้วยครับ
ไป
เออนุก มีอะไรทักไลน์กูมานะทีนี้
กูขอบใจมึงอะไรได้ไป ที่ มึงเขามาเป็นสีสันในชีวิตกูมาครั้งเลยวะ
เออนะ มึงก็เหมือนกันแหละ
เอาเป็นว่าทริปหน้านี่ คันทริปต่อไปคันไปเที่ยวไส บอกกูนำเลยนะ เพื่อน
คำนี้แหละที่ โอ้ย เออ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 เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวยังไงค่อยคุยกันในไลน์ เฮ้ยเดี๋ยว นุก ปวดนั่งเกินไปแล้ว มึงปุ่นอ่ะอยากอายเขา โอ้ย
เออไป มึงมาท่านได้บอกกูเลยดิ ว่าที่มึงอธิษฐานนะ มึงอธิษฐานว่าจังไง
กูอธิษฐานว่า